เฮ้ยเข้มกว่าเดิมอีกนะ
พอดีตัวเลยนะเนี่ย
อืมน้ำไม่ถึง ไหวเหรอ
โอ้โห
แกอ่านวิดีโออยู่นะเนี่ย
มันทรมานแล้วกันนะ
เออ บ้านใครวะเนี่ย
ฮะ ไม่มีอะไรจะทำกันแล้วเนี่ย
เออนั่งยองยอง <laughs> ใช่นั่งเครื่องมาครึ่งวันนะ มานั่งยองยองกันยังกระจับกบ
โอ้ย ตายตาย
ไม่ตายยังอยู่
หิวไหลเลยเว้ย
เฮ้ยโอ้
นะ ทั่วรู้อายุเท่าไหร่เนี่ย